ส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าสมมุติว่าจะเล่นแบบไหนก็คือเข้าปุ๊บกดอัดเลยแบบไม่ได้มีเปิดคงเปิดคลิปอะไรเนี่ย
อ๋อหุ้ยทำงานแบบ professional ใช่ไหมเปิดมาเปิดแล้วก็พูดเปิดคลิปเลย
บางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอัดอ่ะคือแบบจู่ๆแบบเอ๊ะอัดด้วยเหรอวะ
อ่ะ อ๋อโอเคถ้างั้น โอเคครับ
โอเค
<laughs> ไปโอ้วันนี้เราจะมาอยู่กับอ่าคุณฮิบิกินะครับโคตรจะดังนะฮะใน YouTube คือแฟนคลับมากๆเลยครับเล่นกับพี่แป้งบอยด้วยใช่ไหมเนี่ยเรา
ใช่เราแบบ so famous แต่ช่วงเนี้ย
โอเคได้ข่าวว่าชื่อแองเจลิก้าเหรอ
เฮ้ยไปเอาข่าวมาจากไหน
เออวันนี้เรามาอยู่ใน Roblox ที่จะมาทำอาหารกันเดี๋ยววันนี้คุณหมิวจะรับบทเป็นหัวหน้าเชฟ
อ้าว
นี่ทักทายเพื่อนร่วมทีมในครัว
โอ้โหแต่ละคนคืออะไรคือเราต้องทำอาหารใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่าข้างหน้านี่ไงมีแต่คนอยากได้เฟรนช์ฟรายอันนี้อะไรฮอทดอก
ฮอทดอกเบอร์เกอร์
สเต็กโอเคแต่งั้นเดี๋ยวเชฟหมิวครับขอเฟรนช์ฟรายหน่อยครับผม
อืมมันฝรั่งอยู่ไหนอ๋อนี่ไง
เฮ้ยเชฟหมิวไปแล้วครับจังหวะนี้
ทอดทั้งลูกไปเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องปอก
<laughs> โอเคทำตามเชฟครับทุกคนครับอันนี้ต้องสักกี่นาทีฮะ
อุ๊ยดาวขึ้นแล้วน่าจะไม่รู้อะเรามันไหม้แล้วกัน
<laughs> เราเป็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยไหม้แล้วไหม้แล้วโอเคเอาขึ้นได้
โอ้ขึ้นได้แล้วโอเคโอเคโอ้โหเชฟนี่สุดยอดเลยนะครับจับมือเปล่าเลยร้อนก็ร้อน
ไอ้นั่นน่ะที่หั่นอยู่ไหนวะ
ที่หั่น <laughs> เขียงมีดไหนวะอันนี้
ที่หั่นอยู่ไหนอะ
fillet machine อันนี้มันเป็นเครื่องแล่ปลามันใช้แล่นี่ได้ไหมมันฝรั่งอ่ะ
ลองเอาใส่ดู
เขาบอกว่าให้ใส่ปลาตรงนี้เราใส่มันฝรั่งคงไม่เป็นไรมั้งตรงกลางใส่ไปเลยครับ <laughs> มันไม่เข้าไปว่ะ
อ้าว นิ่งเลยอะเจอแล้ว
ไหน
นี่ไงไอ้เครื่องเนี้ย
เอ้ยเอาว่าอ๋อใส่ potato ตรงนี้เข้าไปเรียบร้อยเอ้ยเฟรนช์ฟรายอันนี้คือเราเอาไปทอดแล้วใช่ไหมเราต้องเอาไปทอดอีกรอบนึงเหรอ
นี่นี่นี่ ใช่ ลองดูเพิ่มความ crunchy ให้กรอบขึ้น
กรอบแล้วกรอบอีกสุดยอดไปเลยกด E เฮ้ยไฟดับเอ้ยเราเอาเมาส์เลื่อนมาที่ตรง
รถไฟดับเลยโอ๊ย
restaurant ไงดูดิแบงค์เราติดลบกี่หมื่นเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหกแสนหกแสนแปดเฟรนช์ฟรายของเชฟหมิวกับเชฟโชใครจะได้คะแนนรีวิวดีกว่ากัน
โอ้โห ไหนต้นเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้แย่งกินอ่ะอุ๊ย
ได้กี่ดาวครับ
ได้หนึ่งดาวถ้วน
โอ้ยหนึ่งดาวเดี๋ยวมาดูผมเนี่ยกินเข้าไปเลยครับโอ้โหเกือบหนึ่งดาวเอาวะ
โหเดินเสียใจออกจากร้านไปเลย
เออมาดูต่อไปเราทำฮอทดอกกันดีกว่า
ฮอทดอกแล้วฮอทดอกอยู่ไหน
เราต้องไปที่นี่ไหมเนี่ยห้องเก็บอาหารน่ะ
ปีดูแล้วไม่เห็นจะเจอเลย
ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ยหรือว่ามีเข้าไปอีกเหรอลบเจ็ดองศาหาออกมาเลยนี่ว่ะ
อัน อันนี้ทางออก <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ว่าเราต้องมานั่งบดหมูเองนะแล้วก็มาทำเป็นฮอทดอก เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไหนครับ
อยู่ในห้องแช่แข็งเลยขวาล่าง
ซ้ายขวาขวาล่างอ๋อนี่เหรอฮอทดอกเรียบร้อยว่า
เฮ้ย
ทีนี้เราต้องไปเตรียมขนมปังหรือเปล่าโดเนี่ยเออนี่ไง
เออสุกแล้วไส้กรอกสุกแล้วมามามา
เฮ้ยเอาว่าเราต้องเอาไปซ่อนไหมเดี๋ยวมีแบบเพื่อนร่วมงานเขาขโมยไส้กรอกเรา
โอ้ยไม่เป็นไรไส้กรอกเพราะเรามีชื่อสลักอยู่
<laughs> โอเครับทราบ
เราต้องทำงานกับโด
ดับใส่เตาอบปุ๊บแล้วก็เอามีดไปนั่นอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ลองลองลอง ยัดยัดเข้าไปดูไอ้ยฟันนี่นะทำอะไรอ่ะฟันนี่
ไอ้นี่มันซนจังวะ
แต่ก็จะฟันหลุดปาก
เราเอามีดมาสับได้ไหมไหน <laughs> โอ้มันตกพื้นพอหยิบขนมปังแล้วกด E แล้วมันจะมีให้กดเป็นฮอทดอกบันแล้วมันจะกลายร่างขนมปังอ่ะ
อุ้ยอุ้ยกลายร่างแล้วหายไหมด้วย
แล้วทีนี้ไงต่อวะ <laughs> ใช่ใช่เอาเข้าเตาอบครับผม
ดีจริงๆ เอาเข้าเตาอบปะ ในที่สุดใครเป็นหัวหน้างานกันแน่วะเนี่ย
<laughs> เสร็จแล้วครับผมขนมปังเรียบร้อยอันนี้อันนี้ไส้กรอกฮิบิกิเดี๋ยวนะไส้กรอกผมหายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่มันไปตกตรงพื้น
ทำไมครัวที่วุ่นวายจังเลย
เออทำไมทำอาหารฮอทดอกเนี่ยมันยากขนาดนี้มันไม่ใช่ว่ายัดยัดใส่ไปก็จบไม่ใช่เหรอแล้วก็เอาฮอทดอกใส่เข้าไปในจานไปด้วย <laughs> จะเป็นหน้าตามันแปลกๆวะไม่ได้ต้องการให้มันออกมาเป็นไงเป็นไงบ้างครับรีวิวหน่อยรูปร่างหน้าตา
โอเค ยัง ยังยังยังไม่โอ้โหอ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคไปเสิร์ฟกันครับผม
อุ้ยได้สามดาวครึ่ง
เดี๋ยวผมเสิร์ฟบ้างเอาวากี่ดาวเฮ้ยห้าดาว
เฮ้ย
ผมเป็นหัวหน้าเชฟแล้ว
อ้าวทำงานต้องนานได้มาห้าบาท
เกมนี้เราต้องเอาเงินไปทำอะไรอะ
นั่นสิ
สตรอเบอรี่หมดครับเดี๋ยวเราต้องสั่งสตรอเบอรี่มาหน่อยราคาเท่าไหร่วะคือมันไม่เสียเงินนะสั่งของอ่ะอ๋อมันสามารถซื้อนี่ได้กดตรงเมนูอ่ะมันจะมีให้ซื้อกล่องกาชา
นั่น ฮะซื้อกาชา
แล้วเพิ่งเห็นว่ามันแต่งตัวละครได้ด้วยนะเนี่ย <laughs> นะครับเชฟ <laughs> ทำไมหัวเราะอะไรครับ
ฮะ เป็นทรงผมที่ตราตรึงใจสุด
Deadlock ไงสุดยอดอ๋อมันดูตรงนี้ได้เลยนี่เนาะ
ๆใช่
เอ้ยจริงๆมันมีหลายอย่างให้ลองทำเลยนะลองทำ tomato soup ไหม
มา
ซุปมะเขือเทศอะ
เอ้ยดูง่ายจัง
ก่อนอื่นเลย tomato ใช่ไหมเราจะไม่ดู recipe นะเราต้องทำสูตรของเราเอง
อ๋อใช้ sense ใช้ sense
ใช่หม้อมันอยู่ไหนวะนี่ไงอ๋อนี่ไงใส่หม้อเข้าไปโอเคใส่ไปแล้วเรียบร้อยลูกเดียวก็พอมั้งต้นทุนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อยากใส่เต็มๆมาสักสามสิบลูก
โอ้โหมันใส่ได้จริงเหรอ
โอ้ยสตรอเบอรี่โอ้
โอ้ย
หม้อโอ้หม้อหม้อหม้อโอ้โห
<laughs> ใจเย็นหม้อโอเคทีนี้เราต้องใส่น้ำเข้าไปเฮ้ยมันมีคนเอามีดมาแทงเราอะไอสตรอเบอรี่ตายซะเฮ้ยจะ
เปิดร้านอาหารมาสองร้อยสามสิบหกวันแล้วเหรอ
มันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยพิซซ่า
เจ๊หมิวจะทำพิซซ่าเหรอครับ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ในเตาอบเอาไปเสิร์ฟแล้วกันลาก่อน
เจ๊หมิวไปขโมยผลงานคนอื่นเขาละทำไมน้ำมันแปลกๆว่าสีมันขาวจั๊วเลยเนี่ย blender อยู่ไหนวะ
ยิ่งเผลอโยน blender ทิ้งอ่ะเอานี่ไงเจอละ
ขอบคุณมากครับยัดใส่เข้าไปมันเจือจางโคตรเลย
มันเป็นซุปมะเขือที่แบบว่ามีน้ำเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ปรุงให้ด้วยว่ะสุดยอดขอบคุณมากครับ
ใครมันปิ้งสเต็กแนวตั้งอ่ะ
โคตรมืออาชีพเลย
สี่สิบหก water ห้าสิบสาม tomato
แล้วมันจะเทซุปใส่หม้อยังไงวะ
กระชอนมันต้องมีกระชอน
หรออ๋อต้องใช้กระชอนเข้าใจแล้วกระชอนมานี่
อ้าวอ้าวหม้อตก
ทำไมมันลำบากจังวะนะฮะชีวิตนี่ตักจากพื้นน่าจะง่ายกว่าเชฟมิวอย่าซนครับกรุณาอย่าซนครับใส่เข้าไปเรียบร้อยเอาว่าแต่ไม่มีลูกค้าสั่งเลยไม่เป็นไรร้านนี้มันโอมากาเสะ
เฮ้ย เสิร์ฟตามใจ
รับประทานโอ้โหศูนย์ดาวคือมันแย่ขนาดนั้นเลยวะเชฟมิวจะทำอะไรครับตอนนี้
สตรอเบอรี่ทาร์ต
เฮ้ยเอาว่า อันนี้คือเชฟหมิวกำลังแบบเขาเรียก
<laughs>
improvise กำลังคิดสูตรการทำสตรอเบอรี่ทาร์ตเองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่โอ้ช่างมันละกันไม่ทำและยุ่งยาก
เชฟเชฟผมว่าเรามาแข่งกันดีกว่า
แข่งแรง
เดี๋ยวเรามาแข่งกันทำสักเมนูหนึ่งไหม
มาจองเฟรนช์ฟราย
เดี๋ยวผมเอาทำฮอทดอกแล้วกันเวลานี่ตอนนี้มันตีห้าพอดี
ตีห้า
ใช่สิบโมงใครได้เงินเยอะกว่าชนะโอเคป่ะ
โอเคได้
ซอสเซจอยู่ไหนวะเนี่ยสั่งก่อนโอเคขอบคุณมากครับเอานี่ไง oven แล้วก็กด
อุ้ยห้าดาว
ปิดเข้าไปเฮ้ยทำไมมันเร็วงั้นรีบๆสุกดิวะฮอทดอกเนี่ยเดี๋ยวนั้นมันมีใครสั่งปะวะไม่มีเลยอะถ้างั้นผมต้องทำเป็นฮอทดอกแบบนั้นละตอนนี้เขาไปเก้าดอลลาร์แล้วเรายังอยู่ที่ หกจุดห้า ดอลลาร์อยู่เลยครับทุกคนครับ
แล้วใครทำอะไรไหมโอ้ยไฟไหม้
โอ้ยฮอทดอกผมเสร็จแล้วครับผมไปแล้วครับผมไม่สนรับประทานให้อร่อยครับผมใครเข้ามาเฟรนช์ฟรายอยู่ด้านหน้านี่วะเอ้ยขโมยไม่ได้โอเคทีนี้สเต็กเราทำสเต็กบ้างดีกว่าต้องใจเย็นๆขอน้ำมันด่วนๆครับน้ำมันอยู่ไหนอยู่นี่โอเคเชฟหมีกำลังทำเมนูอะไรครับสเต็กเหมือนกันเหรอ
เออ โอเค สเต็ก
เฮ้ยแข่งกันทำสเต็กว่ะเฮ้ยรีบไปส่งก่อนครับจังหวะนี้โหเชฟหมิวเขานำผมว่ะมีใครสเต็กบ้างสเต็กใช่ไหมเอาไปเลยเออแย่งเสิร์ฟ
เออเออ เฮ้ยแย่งลูกค้าแจ้งแจ้งโอ้ยไม่มีไม่มีใครกิน
เอาวะ เอาอะไรง่ายๆก่อนว่าจังหวะนี้ เราเฟรนช์ฟรายก่อนแล้วไม่สนเชฟหมิวครับตอนนี้เราต้องที่หนึ่ง
อุ้ยแย่งแย่งแย่ง
ไม่ทัน
แย่ง
สมน้ำหน้าใครเฟรนช์ฟรายบ้างเอาไปเลยกินเข้าไป
ใครใครวางอยู่ข้างหน้าเนี่ยขโมยได้ไหมเนี่ย
ขโมยไม่ได้เชฟเชฟจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะผมลองแล้ว
อ๋อก็คือที่รู้เพราะว่าลองมาแล้ว
ใช่เรียบร้อยเฮ้ยไก่เสร็จแล้วเฮ้ย potato หมดใครเขาใช้กันเยอะวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันเที่ยงคืนแล้วเนี่ยแข่งกันจนลืมเวลามาโด
ใคร
เวลากำลังจะหมดครับผมตอนนี้เราต้องรีบแล้วครัวซองมีใครเสิร์ฟยังวะยังยังยังลูกค้ากำลังจะไปแล้วใจเย็นก่อนครับคุณลูกค้าเอาอย่าเพิ่งออกไป ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันสุดท้ายสามสิบสองบาทโอ้โห ผมได้ยี่สิบหกอ่ะ
ดูก็รู้ว่าใครเป็นเชฟตัวจริง
เอาวะเอาเป็นว่าคนที่ชนะก็คือพี่หมิวฮิบิกิครับผม
แน่นอน
ปกติอัดคลิปสั้นขนาดนี้ไหมฮะ
ปกติสั้นกว่านี้
ปกติสั้นกว่านี้อีกเหรอ
แบบสิบนาทีจบแล้วก็ลาก่อนจ้า
อ๋อถ้างั้นสวัสดีครับ
สวัสดี